อยากได้ที่ดินซื้อไว้เก็บเก็งกำไรนะคะ หรือว่าจะซื้อไว้ปลูกบ้านสร้างบ้านทำการเกษตรนะคะ ตรงที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันบนพื้นที่ดินจำนวนทั้งหมด แปด ไร่ค่ะทุกคน เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะ อย่างที่เราเห็นด้านหลังนะคะ ห้า ไร่แล้วก็เป็นบ่อน้ำสามไร่ค่ะ ตรงนี้นะ location ดีมาก เพราะว่าอยู่ที่หัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เข้ามาในซอยวัดคูมอนเพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองทุกคนจะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกนะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าจุดแปด ล้านบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าลองหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกเพียงตารางวาละแค่พันนิดๆเท่านั้นเองไม่ถึง สองพัน ขอกระซิบบอกนะว่าแถวนี้ระแวกนี้นะคะเขาขายกันตารางวาละ สี่พัน กว่าบาทแล้วค่ะทุกคนโอ้โห ถ้าอยากได้พื้นที่ดินราคาดีๆนะทำเลดีๆนะต้องที่นี่ผืนนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะ location ดีมากเป็นทุ่งนาสีเขียวเลยนะคะ แล้วก็มีถนนตัดผ่านนะติดถนนเลยนะคะ ถ้าออกไปถนนใหญ่ก็ไม่ไกล แปดร้อย เมตรอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ยังใกล้กับวัดพระพิฆเนศองค์ยืน วัดพุทธพรหมยานนะคะ เดินทางไม่ไกลค่ะ แล้วก็ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ คาเฟ่ร้านอาหารชื่อดังสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ แล้วก็ยังใกล้กับสถานที่ราชการมีโรงเรียนมีซูเปอร์มาร์เก็ตเรียกได้ว่าครบเลยค่ะ ตรงนี้สาธารณูปโภคนะคะ น้ำไฟให้พร้อมเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้ที่ดินแบบบนทำเลดีๆ แบบนี้นะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มีแค่ผืนเดียวเท่านั้นเองค่ะทุกคน ใครมาก่อนได้ก่อนนะ รีบมากันนะคะ